ผมแจกบ้านป่านะครับเพื่อนทุกคนวันนี้มาเจอเห็ดโคนครับเพื่อนทุกคนเห็ดโคนป่าครับเก็บเห็ดโคนป่ากันนะครับผมดูครับผมโอ้โห วันนี้โชคดีครับผมมันมันมันเพื่อนทุกคน โอ้โห ดอกนี้กำลังมันเพื่อนทุกคนดูครับดอกตุ้มๆมันเต็มหมดเลยครับผมนี่เห็ดโคนป่าธรรมชาตินะครับนี่ ยอดเลยครับผม เก็บเห็ดโคนป่ากันนะครับ ดูครับผม สุดยอดครับเห็ดโคนป่า กำลังบานเลยครับผม ถ้ามาวันพรุ่งนี้น่าจะบานแน่นอนครับดูครับโอ้เห็ดโคนธรรมชาติ โอ้จากบ้านป่าหมานครับวันนี้ นี่ โคนป่า สุดยอดครับ โอ้ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับผมกำลังออกใหม่ครับ โคนธรรมชาติ นี่โอ้ดอกบานครับผมดอกนี้ ดอกตุ้มๆดอกตุ้มๆกำลังมีข้างหลังครับผม นี่ดอกบานครับโอ้สวยมากเลยครับ สวยสวยงามขนาดเลยครับ นี่ว้าวสวยครับ เก็บเห็ดกันนะครับโอ้ย แจกบ้านป่าวันนี้หมานครับผม จอดครับเห็ดโคนมีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับ ของป่าหายากครับ ออกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมักจะเกิดในฤดูฝนนะครับโอ้ยสวยครับผม เก็บเห็ดกันครับเก็บเห็ดกัน วันนี้หมานครับวันนี้ นี่ สุดยอดแล้วครับ สวยๆครับผม ดอกงามเลย ตรงนี้เป็นเป็น ดอกตุ้มๆครับเพื่อนๆ โอ้โหดิขุดดูลึกมากเลยนะทุกคน ดูครับไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเสียมมาขุดเอานะครับ แน่นมากเลยครับ งามเลยเพื่อนทุกคน